สวัสดีครับคุณพัชระแล้วก็คุณวาลีแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมแล้วก็รับฟังอยู่ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในตอนเช้ากันนะครับ เริ่มจากเราไปดูอุณหภูมิสูงสุดที่วัดค่าได้เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับที่เลยวัดได้ สามสิบหกจุดสี่ องศาสกลนครวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศา ขอนแก่นวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาอุบลราชธานีวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาแล้วก็ที่นครราชสีมานะครับวัดได้ สามสิบสี่จุดแปด องศานะครับ ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันนะครับจากภาพถ่ายของดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีเมฆปกคลุมในหลายๆพื้นที่เลยนะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งแล้วก็มีอากาศร้อนนะครับ โดยฝนฟ้าคะนองส่วนมากก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกแล้วก็ทางตอนบนของภาคนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนในช่วงนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า หรือว่าเว็บไซต์ YouTube Twitter หรือว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ